กินซะก่อน
ไม่เห็นทำเลยวันนั้นอ่ะ
ไม่ก็คือเมื่อ
โอ้ยตัดโชค
วันนั้นอ่ะวันนั้นใช่ไหม
ครับ
ที่บอกว่าตอนแรกอ่ะ บอกว่าให้ไอตีไปบัฟอ่ะไปบัฟตรงนั้นใช่ปะ
ใช่ครับ
1 ชั่วโมงพอตอนแรกปุ๊บผมก็รออยู่ตรงเนี้ยแล้วอยู่สักพักหนึ่งก็เห็นบอกไปบ้านสกอตกันใช่ไหมครับ
อืม
พอไปบ้านสกอตปุ๊บ ผมก็รออยู่ตรงนั้นแล้วก็ ผมก็เห็น เอาไอตีไปกับบนรถสี่ประตูอ่ะ
ครับ
แล้วก็จนแบบ
ก็ให้คนของผมไงอยู่กับคนของผมไงจะได้รู้ว่าหนึ่งชั่วโมงไง
จนผม ไม่จนผม รอมาประมาณ1 ชั่วโมงแล้วเอาแบบผมจับเวลาแล้วก็ผมก็ยังไม่เห็นว่า จะเรียกไปทำอะไรผมก็เลยงงว่าแบบสรุปยังไงผมก็เลยไปนอนนะครับ ก็ผมนึกว่าเห็นไปกับสี่คนนั้นแล้วก็น่าจะอุ้มเอ๋อไปเลย
ไม่ก็คือบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอครับทำไมผมต้องมาทวนให้คุณอีกอะ ใช่ไหม
คือผมไม่เข้าใจว่าตอนแรกอ่ะ
คือผมพูดว่าให้ตีไปยืนด่าคนเดียวชั่วโมงหนึ่ง แล้วค่อยให้อุ้ม
ใช่แล้วก็
เพราะว่าดีลเรื่องบัตรประกันไปแล้วใบหนึ่ง
ใช่ผมก็ยืนรออยู่ตรงเนี้ยครับ
ไม่ได้ดีลบัตรประกันทำไมอะ ใช่ไหมวันนั้นเสียเงิน80,000เงินแดงให้ผมนี่
ใช่ค่ะเพราะว่าพลอยเป็นคนให้ไปกับแชง
อ่า ใช่ไหม
แต่พลอยไม่แชงไม่ได้บอกนะคะว่า
อ่าอันนั้นพลอยไม่อยู่ตอนนั้นไง
ใช่เพราะว่าแชงอะมาขอเงินแดงจากพลอย80,000แล้วพลอยก็ให้แชงไป80,000แต่พลอยอะไม่ได้ถามว่า ไอเงินตรงเนี้ย ให้แจ็คกี้อะเพราะอะไร
ครับ
เพราะพลอยไม่รู้ว่าคือตรงนั้นยังไง
อ่าอันเนี้ยโอเคพลอยไม่รู้อันนี้พลอยไม่ผิดครับแต่คนที่รู้ก็คือคุณรู้อยู่แล้วอะ คือสั่งไปแล้วอะคือบอกไปแล้วอะ
อันนี้ผมไม่รู้จริงๆผมนึกว่าเห็นเอาไอตีไปแล้วก็น่าจะอุ้มเอ๋อกันเองผมนึกว่าจะ
เฮ้ยแต่ว่าเราบอกคุณให้อุ้มไม่ใช่เหรอ
อุ้มเอ๋อไอตีไปแล้วไง
ไม่ได้ใส่ใจหรือเปล่าเนี่ยอันนี้จบง่ายไปปะคิดว่า
ไม่ครับผมว่า ในผมไม่รู้จริงๆครับเพราะว่าผมก็รอเหมือนกันครับ
ผ่านมากี่วัน
นั้นผมก็รอ
3-4 วันแล้วปะใช่ไหม หลังจากวันนั้นอะ ถึง3 วันปะถึงปะนะถึงปะครับวันที่เขามาขอจบอะ
น่าจะ3 วันครับ
ประมาณ 3 วันเป๊ะ
อืมทำไมเมินอะ
อืม
อันนี้พลอยก็ต้องขอโทษแจ็คกี้ด้วยค่ะเพราะว่า มันอาจจะยุ่งเรื่อง story หลายๆอย่าง แล้วก็ หลายๆเรื่องมันเข้ามาพอดีด้วยค่ะ น้องมันอาจจะแบบ ลืมบ้างอะไรบ้างแต่ถ้าอย่างนี้คือเดี๋ยว พลอยให้กูลจัดการตีให้ได้เลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับผมเปลี่ยนใจละ อืม เอาเป็น เรียกน้อยไปใช่ปะเดี๋ยวผมลองคิดแป๊บหนึ่งนะ ว่าผมจะเอาอะไรดี ถ้าเรียกแค่อาวุธชิ้นเดียวมันน้อยไปก็ไม่ได้สนใจไม่ได้ให้ค่าก็เดี๋ยว ผมขอปรึกษากันแป๊บหนึ่งว่าจะเอาอะไร
คุณตัดสินใจให้แก๊งได้เองเลยใช่ไหมไม่ใช่ว่าต้องเรียกคนนู้นคนนี้มาอีกนะ
ผมก็ ผมเดี๋ยวผมโทรถามมาก็ได้ครับ
อย่างนี้ก็ไม่จบอ่ะเด
เอาอีกแก คุณจะโทรกี่ต่อครับเนี่ย
อ่ะงั้นก็ ต้องตัดสินใจเองอะครับตัดสินใจเองก็ได้ครับ
อันนี้จะโทรกันกี่ต่อ
ป้างั้นเกิดอะไรผมตัดสินใจเลยนะ
ทีนี้ที่ผมจะบอกครับ อันนี้คือถ้าเกิดคุณเสนอเงินมา8 ล้านอ่ะอันนี้มันเป็นเงินระหว่างเรา
เอาไปเลยเอาไปเลย
คุณจะมารอเงินไดมอนด์เฮดไม่ได้
ได้ครับ8 ล้าน มีไหมเดี๋ยวมีถึงปะ
มีไม่ถึงเพราะในบัญชียังไม่จ่าย
เอางี้
ผมมี
ไอ้รถที่
คุณอันนี้
500,000
และรถที่คุณขายหน้าบ้านนะครับ
ยังขายไม่ได้สักคันเลยครับ
เออ
อันนั้นเป็นรถใครอะครับ
รถของมันเป็นคนที่เพิ่งเข้าแก๊งอะครับ
ของลุง
แล้วเขา
ของลุงครับ
ของลุงอะครับเขาเติมกาชา
ของลุง
อ๋อโอเคอันนั้นเรื่องตัดไปเอางี้ผมเอาโฉนดบ้านคุณก็ได้ คุณยกกรรมสิทธิ์ให้พวกผมอะ ได้ไหม เป็นค้ำประกันไว้ก่อน
นั้นเดี๋ยวเอาแท็กพลอยค้ำประกันไว้ก่อนก็ได้ค่ะเพราะแท็กพลอย
เอาแท็กค้ำแล้วเดี๋ยวผมจ่าย8 ล้านได้ไหมครับ
เพราะว่าแท็กพลอยอะน่าจะเกิน8 ล้านอยู่แล้วค่ะเพราะจูนแล้ว
อ้าว ก็ไม่
เอาไปค้ำประกันนะครับ
ก็ค้ำประกันเอาบ้านดีกว่าถ้างั้นนะถ้าคุณแบบต้อง
ค้ำประกันกับ 8 ล้านใช่ไหมครับ
ตัดสินใจอะไรกันเด็ ค้ำประกันกับอืม ไม่รู้สิแป๊บหนึ่งนะขอใช้เวลาคิดแป๊บหนึ่งครับ2 นาที
ครับผม
ขอคุณคิดแป๊บหนึ่งนะครับ
อ่าสวัสดี เป็นที่อะไร
หล่อนจัง
เมื่อกี้เขาหลุดมาถึงเรื่องคนใหม่ด้วยนะ
เดี๋ยวนั่งดิดเปียโนแบบอืม
มึงขอได้ดีมากเลยน้องน้องชาย ขอโฉนดที่ดินด้วยอันนี้กระซิบนะ ไอ้เหี้ยเท่ดีว่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวพี่ไปเรียกนายหน้า ทนายพวกอะไรอะไรเหี้ยอะไรเนี่ยเจ้าหน้าที่อ่ะกรมแรงงานอ่ะ
ไปนอนได้แล้วไม่ง่วงอ่ะ
มาให้ ไอ้เหี้ยกูหัวกูหลุดเลยไอ้เหี้ย
ไปรีโหลดได้
อ่ะโอเคผมคิดได้แล้วครับ
ครับ
บ้านเนี่ย ที่ผมให้มาค้ำประกันไว้ว่ามันเป็นกรรมสิทธิ์ของพวกผมเนี่ย จะเป็นการทดแทนของบัตรประกันแล้วรถที่คุณบอกมาว่าเป็นรถของคนที่เพิ่งเข้าแก๊งอ่ะ อะไรผมไม่ได้สนหรอกผมไม่ได้สนรถเลยผมสนบัตรประกัน50ใบ ในวันที่คุณให้บัตรประกันว่าผมครบ50ใบ พวกคุณจะได้คืนไง บ้านอ่ะ
คือผมยังใช้บ้านไม่ได้จนกว่า
ก็ใช้ได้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 แต่ว่าเป็นบ้านของผมไงผมจะไล่คุณออกตอนไหนก็ได้ ผมให้คุณอยู่ฟรีก่อน จนกว่าพวกคุณจะจ่ายบัตรประกันครบอย่างนี้ดีไหม
สรุปยังไงนะ
ก็ขอลดไงผมก็ลดให้เขาใบหนึ่งไงในฐานะที่เขาให้ผมยืนรอผมเป็นลูกคุณหนูอะตอนเนี้ย ผมกำลัง feel คุณหนูไง ผมโดน
ไอ้นี่ยืนรอชั่วโมงแล้ว
คือ
ชั่วโมงแล้วนะ
my daddy ของผมเขาแบบรักผมอย่างดีดูแลผมอย่างดีเขาให้ผมยืนรอเป็นชั่วโมงเลยแหละผมก็ลดให้เขาใบเดียวแล้วกันไหนๆยืนรอนาน
คุณหนูเก่งจังเลยครับอายุแค่นี้มีที่ดินเป็นของตัวเองแล้ว
ไม่เอาหรอก
งั้นก็ตามนั้นนะครับ50ใบ
50ใบ
49ใบ49ใบ
49ใบ เดี๋ยวผมขอ call your phone แป๊บนึงนะครับผม
เรียกพระเจ้ามาเลย เอาโฉนดที่ดินมาเลย
อะไร
แต่ผมยังใช้บ้านผมได้ใช่ไหมครับ
ใช้ได้ครับผมใช้ได้ครับแต่ว่าเป็นชื่อผมนะผมจะไล่คุณออกตอนไหนก็ได้ถ้าคุณไม่จ่ายถ้าคุณบิดหรือถ้าคุณบิด
ผมผ่อนวันเป็นวันละ5ใบ5ใบอย่างนี้ก็คือจะไม่ไล่ใช่ไหมครับ
อ่ะอยู่ที่คุณครับอยู่ที่คุณอยู่ที่คุณเลยอันเนี้ย
ได้ครับได้ก็คือถ้าผ่อนวันละ5ใบก็คือจะไม่ไล่
ใช่ครับ
ผม
ตราบใดที่ยังไม่บิดก็คือไม่ไล่ใช่ไหมครับ
ไอ้นี่เสียงเหมือนไอ้กุลจังวะไอ้กุลไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
มาทำอะไรที่มันรู้สึกว่าเราไม่พอใจเนี่ย ไม่รู้นะว่าอนาคตบ้านเป็นไงอ่ะ คุณต้องทำอะไรต้องคิดให้เยอะๆนะฮะ
ครับ
ยาเหรอ
เอาเฮ้ย
ขอโทษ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 
ใครอ่ะโอ้โห
เกิน
ชอบแล้วพาเราสาวมันคืออะไรอ่ะ
รับเค้กชาเขียวเพิ่มไหมครับคุณหนู
เอาเตรียม เตรียมโฉนดที่ดินมาหรือเปล่า อ่ะทางฝั่งสกอตพูดเลยครับ
พูดเลยครับพูดเลยครับ
พวกผมเซ็นสัญญา
รวมหรือเปล่าต้องเรียกมารวมหรือเปล่า
ว่า พูดมาเลยรอจดอยู่
คุณหนูครับกรุณาไปล้างจานด้วยครับเต็มบ้านแล้ว
จนครบ49ใบ
49ใบ ผมจะได้บ้านผมคืนครับ อันนี้คือถ้าผมยังผ่อนบัตรประกันอยู่ไม่ยึดบ้านใช่ไหมครับ
ไม่ยึดครับ
คุณหนูจะให้ผมโทรหานายท่าน
ไม่ไล่ผมออกจากบ้าน
ไม่ไล่ๆไม่ไล่ครับ
ถ้ายังผ่อนอยู่เรื่อย
ถ้ายังเครดิตดีนะ
ใช่ครับถ้าเครดิตไม่ขาดนะอันนี้พูดก่อนนะว่าถ้าไม่ขาดแม้แต่วันเดียวไม่ไล่ครับ
ขายไหมขายไหมขายไหมขายบ้านไหม
คุยที่เช้ากลางวันเย็น
ไม่ขายครับ
และถ้าเกิดผิดสัญญาขึ้นมาล่ะ ก็ยึดบ้าน
ได้เลย
ก็พวกผมเป็นเจ้าของบ้านทันทีเลยเต็มตัวเลย บ้านนั้นจะถูกโอนเป็นของชื่อเนี่ย เดี๋ยวเซ็นชื่อลุงแม็กไปก็ได้ครับเดี๋ยวเราแบบเดี๋ยวเราเข้ามาเซ็น
ครับหมี่ฮ่องกงหมดเป็นหมูน้ำตกได้ไหมครับ
ฝั่งไหนอะ
ฝั่งไหน
ฝั่ง JK อ่ะถ้าสมมุติว่าเขาครบ50ใบแล้ว JK ยังตีต่อ
ไม่ตีครับ
ไม่ตีถ้าตีไปตั้งนานแล้วถ้าตีไปตั้งนานแล้วตอนเนี้ย
พี่เอง ใครเป็นคนขอสัญญา
ถ้าผมยังผ่อนก็คืออันนี้คือไม่ไล่ใช่ไหมครับ อันนี้ยืนยันใช่ไหม
ถ้าผ่อนปกตินะ
โอเคครับ
ถ้าคุณมีเครดิตถ้าคุณมีเครดิตแล้วคุณยังต่อเนื่องถ้าคุณยัง active ตลอดเวลา คุณไม่มีทางที่จะโดนผมยึดบ้านแน่นอน แต่ถ้าคุณไม่ active แม้แต่ชั่วโมงเดียว1 นาที1 วินาทีผมยึดเลย
ถ้าคุณจ่ายทุกวันนะครับ แล้วไม่ทำอะไรกระทบกระทั่ง JK ครับ
ไม่คุณพูดแล้วไอ้สมิธพูดแล้ว
ทุกวัน
ครับครับ
มึงพูดแล้วว่า5วันละ5ใบ
ท่านจะรับประทานปูทาราบะหรือกุ้งล็อบสเตอร์ครับท่านชาย
เอาเวลาเทรดเลยครับเอาเวลาเทรดแบบประกันเลยก็ได้
2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะ
ใช่ประมาณนั้น
แล้วค่าเทรดใครจะออก
เขาออกครับ
ครับ
ทางเรามีรายการมีโครงการคนละครึ่งนะครับ
เรียบร้อย
โครงการคนละครึ่ง
จดให้ละ
โอเคเรียบร้อยครับตามนั้นนะครับสกอต
ครับ
ครับ
ถือว่าตกลงกันแล้วอันนี้ SC จริงๆใช่ไหมตัวจริงไหมน่ะมึงเอาแก๊งอื่นมาหรือเปล่า
อันนี้ยืนยันได้ไหมเนี่ยบอก
ดูบัตรก็ได้ครับ
บอกชื่อครับบอกชื่อเขาก็ได้
ไอ้ก๊อฟเช็คดิไม่ใช่เอาแก๊งไหน
ไดมอนด์เฮดโพ
สกอตครับพี่ติ
ไม่ก็ถือว่า SC ถ้าใช่ก็ถือว่า SC ตกลงแล้ว ถ้าเกิดมีปัญหาภายในก็ไปเคลียร์เอง
เพราะถือเป็นคนที่ถามมานะว่าคุยได้ชัวร์
ใช่เซ็นสัญญาไปแล้ว
ใช่
ไม่เอาไอ้แชงมาพูดซ้ำอีกรอบแล้วนะไม่ต้องเรียกพระเจ้าอีกรอบแล้วเข้าใจป่ะสมิธ
ครับ
แต่อ่ะกรณีถ้าผิดสัญญาแม้แต่นิดเดียวรถแท็กของพวกคุณทุกคันจะตกมาอยู่ที่พวกผมหมด
บ้าน
ไม่ใช่ยึดบ้านเหรอครับ
ไม่ยึดแล้ว
ก็ถ้าผิดสัญญาครับอันนี้กรณีผิดสัญญานะแล้วก็ยึดบ้านด้วย
ลืมไปวันนึงอย่างเงี้ยแท็ก
ยึดบ้านบวกแท็ก
ยึดบ้านด้วยแท็กด้วยเหรอ
ใช่ครับ
สกอตว่าไง
แล้วก็ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณจะไม่ผิดไง
ไม่ผิดอยู่แล้ว
ยึดบ้านบวกแท็กทั้งแก๊งนะตอนเนี้ย
ใช่ครับ
ถ้าผิดสัญญานะที่จดไว้
ครับ
โอเค
เอายึดบ้านอย่างเดียวไม่ได้แล้วครับยึดบ้านอย่างเดียวไม่ได้แล้วครับ
อ้าวแต่แล้วคุณจะผิดอะไรถ้างั้นนะ
แต่ว่าไม่มั่นใจ
ไม่ยึดตามนั้นแหละครับ
โอเค
จะเรียกอะไรก็ได้อะถ้าคุณมันไม่ผิดมันก็ไม่กลัว
ใช่ถ้าเกิดว่าคุณจ่ายทุกวันไม่มีปัญหายังไงมันก็ไม่ได้โดนยึดอยู่แล้วถูกปะล่ะ
ครับผม
โอเคเปล่า
ครบแล้วครับ
คุยกันก่อนเปล่า
อันนี้คือเขายอมรับนะ
โอเคเขาบอกตามนั้น
โอเคตามนั้นนะ
ครับ
โอเคครับ
โอเค
ครับผมครับ